สวัสดีค่ะ พบกับช่องปังปังมี่อีกแล้วนะคะ วันนี้ ปังมีผลไม้มาอวดด้วยแหละอันนี้เป็นผลไม้ที่เพื่อนส่งมาให้จากต่างจังหวัดเลย เพื่อนเพิ่งส่งมาดูดิเยอะมากเลยจริงๆมีเยอะกว่านี้นะ แต่ว่าอยู่ในตู้เย็นแบ่งมาให้ดูแค่นี้ก่อน รู้ไหมว่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไร คนกรุงเทพหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จัก ต้องคนต่างจังหวัดเท่านั้นแหละที่รู้ อันนี้เขาเรียกว่าบักค้อนะคะบักค้อแหละ รสชาติมันก็จะแบบว่า เปรี้ยวมากเลยคือเปรี้ยวแบบเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวมากเลย ถ้าใครได้ชิมนะคะ ถ้าใครที่แบบเป็นสาวกของเปรี้ยวเนี่ยได้ชิมคือ โอ้ถูกใจค่ะไหนปังจะชิมให้ดูสักลูกหนึ่ง บักค้อเด้อบักค้อ เปรี้ยวมากๆเพื่อนส่งมาให้จากต่างจังหวัดนะอันนี้ เนื้อก็จะเป็นสีส้มแบบนี้ค่ะ แล้วก็เนื้อนิ่มๆนุ่มๆ โอ้ยส้ม เปรี้ยวมากเลย เปรี้ยวมากเลย ใครที่อยากกินของเปรี้ยวนะคะ แนะนำให้ไปหามากินค่ะ มาเดี๋ยววันนี้ปังจะพาทำ แบบง่ายๆเลยเนาะ มาเริ่มกันที่ส่วนผสมเลยนะคะ ก็จะง่ายๆมีไม่กี่อย่างทุกบ้านต้องมีอยู่แล้วแหละ นั่นก็คือแทนน้ำปลานะคะ เด็กบ้านนอกจะรู้ดี ถ้าเกิดกินอันนี้จะต้องกินยังไง มีน้ำปลานะคะ แล้วก็พริกผงหรือว่าพริกป่นนั่นแหละนะคะ นี่สองอย่าง แล้วก็ ผงนัวอูมามิ อันนี้ <laughs> ขาดไม่ได้เลย มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด เอาไม่ใช่ ก็ใส่อะแหละ หรือว่าใครที่แบบใส่รสดีลงไปด้วยนะ นิดนึงก็ได้หรือจะไม่ใส่ก็ได้ แต่ปังใส่ไม่ใส่ดีว่าเดี๋ยวชิมดูก่อนว่าอร่อยหรือเปล่า แล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนมากเลยเนาะที่อุตส่าห์ส่งมาให้ปังเห็นเพื่อนโพสแล้วปังก็อยากกินมากเลย แล้วเพื่อนก็เลยส่งมาให้นั่นเองนะคะ ขอบคุณนะ เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยดีกว่า นี่อย่าลืมนะ น้ำปลาพริกป่นชูรส3อย่างอย่าให้ขาดนะคะ มาค่ะ เริ่มทำกันเลย ต้องบอกว่า <laughs> ปอกเปลือกด้วยนะคะ อันนี้ปอกเปลือกด้วยนะ นะคะ ปอกมาแล้วนะคะ1ถ้วยแบบนี้นะคะ
Okay.
ปังคิดว่าอันนี้ปังน่าจะกินหมดแหละ ปอกมาแล้วถ้วยหนึ่ง แล้วเรามาเริ่มทำกันเลย เห็นไหมสีส้มเหลืองอร่ามน่ารับประทาน เหมือนสีทองเลยเนาะ อันดับแรกเลยค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ บีบลงไปเลย ไปถามหาพูดเลย ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ หรือว่าใครที่ชอบหวานก็ ใส่น้ำตาลลงไปด้วยก็ได้นะคะ แต่ว่าปังไม่ชอบหวาน ปังยังไม่ใส่น้ำตาล โอ้โห น้ำปลา ตีดังมากเลยอะ แล้วก็พริกป่นนะคะ พริกป่นใส่ลงไปเลยเยอะๆ เผ็ดๆ เป็นตาแสบดาบ <laughs> ใส่ลงไปเลย เยอะๆ หมดขวดอะ กลิ่นพริกผงผสมน้ำปลา คือแบบ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god แล้วก็คน คน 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 แล้วก็ใส่ผงนัวด้วย เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆ เค็มๆ ผงนัวไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ใส่นิดหน่อย เห็นไหม สักแค่นี้พอนะคะ แล้วก็คนแบบนี้เลย ดูสีดิ โอ้โห คือแค่ได้กลิ่นก็แบบ เย้ายวนมากจ้า <laughs> ดูดิสีแดงมากเลยอ่ะ กลิ่นพริกผสมกับ น้ำปลาแล้วก็บวกกับรสเปรี้ยวจี๊ดมาก เปรี้ยวยิ่งกว่ามะม่วงอีก ผสมกันคือแบบว่าลงตัวมาก ใครที่ชอบหวานก็สามารถเติมน้ำตาลลงไปได้นะคะ แต่ว่าปังไม่ชอบหวานเนาะ ก็เลยจะไม่ใส่น้ำตาล มาชิมให้ดู ดูสิ สีแดงเหมือนลาบเลือดเลยอะ สีแดงเหมือนลาบเลือดเลย หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาชิมให้ดูสีแดงๆพริกเยอะๆแบบนี้เลย คือแนะนำเลยผู้ใดสิออกไปข้างนอกมื้ออื่น <laughs> อย่ากินเด้อ ไหนชิมน้ำก่อน แค่น้ำก็แบบ ชิมชิมชิม อร่อยอ่ะ เปรี้ยวเค็มเผ็ด แห้งๆนี่กินเข้าไปนี่ซวง ซวงวะซวงวะ ลองกินดูนะ ไปหาทำไปหาทำ ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวจะขอไปกินต่อแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็คือบักค้อนั่นเองนะคะลองไปหาทานกันดูลองชิมกันเนาะไปหามากิน แซ่บแสบดากนั่นแหละ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งปิ้งกุ้งปิ้งช่องปังปังมี่ด้วยนะคะแล้วก็ใครอยากมีอะไรคอมเมนต์หรือใครไปทำกินเคยกินยังไงก็เข้ามาคอมเมนต์กันบ้างนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะบ๊ายบายไปกินต่อก่อนนะ ไปแล้วค่ะ นี่กินเพื่อความอร่อยหรือทรมานตัวเอง